ECAV มี 3 วิธีในการแสดงภาพและอัปเดตข้อมูลสัญลักษณ์ วิธี 1 คือ เมนูคลิกขวา วิธีที่ 2 คือ หน้าต่าง Shape Data ที่เราเคยเห็นมาบ้างแล้ว และวิธีที่ 3 คือรูปแบบสัญลักษณ์ที่เลือกจากเมนูคลิกขวา ตอนนี้เมนูคลิกขวาจะให้ความเร็วที่เร็วที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลง คุณสามารถเปลี่ยนสิ่งต่างๆ ได้ทันทีสำหรับสัญลักษณ์ที่คุณกำลังดำเนินการอยู่ แต่ไม่มีรายการข้อมูลที่เป็นไปได้ทั้งหมดที่จะทำการเปลี่ยนแปลง หน้าต่าง Shape Data จะมีตัวเลือกมากมาย แต่จะยาวเหยียดบนหน้าเพจ กรณีที่มีข้อมูลจำนวนมาก รูปแบบสัญลักษณ์ที่เลือกจากเมนูคลิกขวา ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ดูและเลือกข้อมูลเดียวกันที่อยู่ในหน้าต่าง Shape Data ได้ง่ายขึ้น แต่หน้าต่าง Shape Data เป็นวิธีเดียว ที่สามารถเปลี่ยนข้อมูลในรูปร่างต่างๆ ได้พร้อมกัน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในบางสถานการณ์ หากสนใจส่วนลดพิเศษสำหรับใช้ ECAV ในงานโครงการภาพและเสียง สามารถติดต่อร้าน Sense D ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการได้เลยค่ะ